จะหนีไปทำไม
โชว์โชว์
ช่วยเต็งถือเต็งไม่เห็นสนใจ
สอรี่จ้ะ
ซูมแต่บัตร
เอาแบบให้มันสวย
ที่แกนับให้
แบ่งจ้ะ
ใช่ใช่ไหม
เอามาใบหนึ่ง
ทำไมให้มันสวยกัน
เอาใบเดียวก็พอแล้ว
สวยยัง
มองไม่เห็นเนส
เห็นเนี่ยโอ้ยได้บางได้บางเอาใหม่ใหม่โอเคเห็นยัง
เนสบางเนส
ใช่โอเห็นไหม
นี่พูด
ไกลๆไกลๆจะได้เห็นกล้อง
ทิปสักนิดนึงเนาะ
อ่ะเรียงไปทีละกล้องนะ
ถ่ายเลย
ทีละกล้องนะ
ถ่ายเลย
เดี๋ยวนะ
ฟ้าถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้ว ก็ทีละกล้องไงกล้องแรกไง
ก็เสียชัตเตอร์ประมาณ20มันขึ้นเลยมั้ย
เธออยู่ตรงนั้น ปีนี้รายจ่ายเยอะมากเลยอะ
เธออยู่ตรงนั้น
พูดสักนิดนึง
นี่ไงพี่นุ้ยไง
เออได้
นี่ไงกล้องใหญ่
อ่ะพูดสักนิดนึง
พูดว่า
ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้นะคะบัตรเนสตาวมาแล้วนะคะบัตรมินิคอนเสิร์ตนะคะ ใครที่ยังไม่ได้จองหรือยังไม่ได้โอนตามทางบ้านนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ซีเรียสแต่ว่ามาหน้างานได้เลยนะคะอุ้ยมีเยอะแยะเลยค่ะ ไม่ต้องแย่งกันนะคะ มีเยอะมากนะคะ ยังไม่หมดค่ะในนี้ก็มีอีกนะคะ มาได้เยอะมากๆค่ะ สถานที่บรรจุไว้ประมาณสัก 1,800 คนนะคะ ตอนนี้ก็มากันแล้วสัก
20 กว่าคน
120 คน
ไม่ถึง
ไม่เป็นไร เยอะน้อยคือกำลังใจเราเยอะหมด เราเชื่อว่าทุกคนในวันนั้นเนี่ยต้องมาให้กำลังใจในมากถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคมากมายแต่พวกเราจะร่วมฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันจะออกไปจากขอบฟ้า อย่าลืมนะคะเนสตาวนะคะทุกคนคะมานะคะหน้างานนะคะทุกคนวันที่ 25 นะคะที่ร้านน้านะคะสูมวิจอย23ค่ะเหนื่อย
สูมวิทย์สูมวิทย์
สุวิทย์ เฮ้ยบัตรสวยนะ เวลา คือตอนนี้เรา confirm ไว้ที่ บ่ายโมงบ่ายโมงแรง บ่ายโมงถึง บ่ายเท่าไหร่นะบ่าย 3เหรอ เราถ่ายเราเสร็จมินิคอนแล้วก็ถ่ายรูปกันนิดนิดนึงแล้วเราก็แยกย้ายกันกลับบ้าน นะคะงั้นเดี๋ยวเราออกกันไม่ได้ไม่เป็นไร เราไม่พูดถึง คือ ยังไงก็มากันเยอะนะคะทุกคนคะเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนกำลังจองทั้งตั๋วเครื่องบินตั๋วรถไฟตั๋ว รถมอไซค์ตั๋วรถยนต์สวัสดีค่ะนภพเนสตาค่ะนภพวันที่25ค่ะ นี่ค่ะอยู่สุขุมวิทซอย23เองใกล้ๆเจอกันนะ
ได้เนาะ
โอเค แต่หมวกใส่เดอะไวท์เถอะ ไม่เป็นไรไม่ว่ากันอย่าลืมนะคะทุกคน อยากให้มากันเยอะมันเป็นครั้งที่3ของเนสนะคะ คือทุกครั้งเนี่ยมักจะมีอุปสรรคมากมายเข้ามาในชีวิต อย่าลืมมานะคะ